อ่ะ ครับสวัสดีครับผมก็ วันนี้เราก็มา อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูการน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อดูการน้ำมันเครื่องว่ามันขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหม
การน้ำมันเครื่องปุ๊บ
อืม นี่ครับ โอ้
สตาร์ทดับเลยยังเครื่องยังไม่ติดเลย
<laughs> โอ้โห
เครื่องยังไม่ติดการน้ำมันเครื่องดับเลย
ใช่ไหม
เออ
โอ้แปลว่าสุดจัดครับ
ติดการน้ำมัน้เครื่องดับเลย
โอ โอ้
สตาร์ทตื้อๆเนี่ย
ดับเลย
แล้วก็เครื่องติดซึ่ง
อืม อันนี้ครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผมอ่ะ นี่เราก็ประกอบ เรียบร้อยแล้ว ฟังอันนี้ยังไม่ได้ใส่เทอร์โบนะ เรายังไม่ได้ใส่เทอร์โบ และยังไม่ได้ใส่กรองอากาศ และเรามาฟังว่า ลูกเหล็ก กับลูกมิเนียม แล้วมาฟังอ่ะ ช่างยี่สิบปีครับผม ที่คอมเมนต์มาว่า ใส่แล้วมีปัญหาแน่ ลองฟังเสียงดูครับผมเอา อันนี้คือยังไม่ได้ใส่กรอง ยังไม่ได้ใส่เทอร์โบ แล้วก็ สตาร์ทเครื่อง แค่เติมน้ำใส่หม้อน้ำอ่ะดูครับ อ่าเป็นไงครับฟังกันแบบยาวๆเลย ไม่ดังนะ นี่ เห็นไหมอันนี้สมมุติว่าใส่เทอร์โบช่างเก่งลองมาอุดท่อไอเสียสมมุติว่าใส่เทอร์โบเงียบกริบเลยครับ
ใช่ดังท่อเสีย
เออ สุดจัด โอ้โห
ดูยาว
คือรถคันนี้ยังไงเราก็ต้องติดตามเนาะ เพราะมันเป็นมันเป็นลูกเหล็กอะ่ะเราต้องติดตามดูว่า มันจะเป็นยังไง เราเคยดูตอนตอนที่ ทำงานตอนที่ออกทำงานตอนที่ แล้วก็ช่างเขามาจูน มันต้องจูนอีกไหม ต้องจูนอีกเนาะ ต้องจูนต้อง อัตรารอบอะไรวิ่งอีก
ใช่เพราะว่าหัวฉีดมัน
อ๋อ อ๋อ
เบอร์ใหญ่ ฉีดเบอร์ใหญ่นะ
แต่เสียงก็เงียบเนาะเงียบ เงียบอยู่เงียบ ฟังเสียงนะครับ เออ เงียบกริบเลยครับ ไม่มีปัญหาผ่าน
เสียงดัง
นะครับ
แต่เวลาเราเราเราได้ยินในโทรศัพท์เนี่ยเสียงจะดัง เพราะว่าโทรศัพท์มันจะไว
อ๋อ
แต่เรานั่งฟังเนี่ยปกติเลย
ปกติ
ใช่แต่ในโทรศัพท์เนี่ยเสียงจะดัง
อย่างนั้นอย่างนั้นเราต้องถ่ายแบบไกล
ไม่โทรศัพท์มันไวอยู่แล้ว
ๆอ๋อ
มันจะดังก็แก๊กก็แก๊กดังไปหมดเลย
ใช่ไหม
จริง โทรศัพท์ที่ไหนถ่ายแล้วเสียงเงียบเนี่ยมันไม่ใช่หรอก
แม่
เรา ถ้าเราฟังเสียงเงี้ยคือเงียบเลยปกติ
โอ้
เพราะ ไม่ต้องเลือแต่แต่เดี๋ยวรอดูยาวๆอันนี้ผมอันนี้ผมยังไม่ได้บอกนะว่ามันยังใช้ได้
ใช่ไหม
แค่ผมบอกว่ามันยังเงียบอยู่
ไม่แต่ผมการันตีนะถ้าเสียงถ้าเสียงอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่เดี๋ยวให้มันร้อนอันนี้อันนี้ติดมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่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 
นี่ติดมาสักพักหนึ่งแล้ว
เออ
อ่าเดี๋ยวรอดูว่ามันเป็นไงแล้วเทอร์โบมันพังด้วย
ประมาณสักสามสิบนาที
เนี้ยอันนี้เทอร์โบมันเทอร์โบมันพัง
ครับ
เทอร์โบพังก็ท่อมันจะดัง เครื่องสตาร์ทถ้าไม่มีท่อไอเสียจะดังประมาณนี้แหละ
อ๋อ
แต่ผมนั่งฟังเนี่ยมันก็ ลื่นหูดี
ใช่ ผมว่าไม่มีปัญหานะ <laughs> ผมว่าไม่มีปัญหา
อย่าอย่าให้มีรอบสองเลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีแน่นอนเพราะผมฟังเสียงดูแล้วอ่ะมัน เอา จับเวลาดูสักสามสิบนาทีเนาะความร้อนขึ้นแน่นอน
ชั่วโมงหนึ่ง
เป็นชั่วโมงเลยนะ อ๋อ
เขารันกันเป็นโอ้ยเขารันกันข้ามวันข้ามคืน
ไอ้นี้มันเป็นลูกสูบเก่าแต่ปลอกใหม่
ใช่
เออก็ต้องให้ให้ให้ปลอกมันรับได้ด้วย
รันรันทั้งวันอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่ามันไม่มันไม่ได้วัดกันแค่ห้านาทีสิบนาที
ครับ
มันดูกันทั้งวัน
อ๋อ
นั่นแหละ ก็รอดูเอา
ครับครับครับ
ผมก็รอดูรอลุ้นอยู่นี่แหละ
<laughs>
ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม
แปล
อันนี้สตาร์ทแล้วนะ
อ่าสตาร์ทแล้วอ่าหนึ่ง
หนึ่ง step นะ
step
step สองก็คือ พอมันร้อนๆหนักๆเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงไหม
อ่า อ่า
เออนั่นแหละรอดูเอา
แปลว่ายังไม่ได้กลับบ้านง่าย
ได้
<laughs> ต้องคอยติดตาม
โอ้ มานั่นแหละ
โอ
นี่แบ้บดิบๆเลยไงไม่มีท่อไอเสีย
ครับ ดิบๆไม่มีท่อไอเสีย
ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีกรอง
มีแต่คอมีแต่เขาควาย
ปกติถ้าเราใส่กรองไปมันก็เงียบกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อุทอมันก็เงียบกว่านี้อีก
นี่ขนาดคุยกันเนี่ยตะโกนใส่กันเลยเนี่ย
<laughs> ไม่อันนี้ก็คือเราเรา
ก็รอดูกันไปแล้วกันนะครับครั้งแรกครั้งแรกของการใช้ลูกเหล็ก
เออ ใช่ อ่า อ่าครั้งแรกครั้งแรก ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมเพิ่งรู้นะ
เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของรถเขาก็อยากรู้
อืม เอออยากรู้เหมือนกัน
ไอเราอะไอเราอะเหมือน เอฟ ซี อะเนาะ
ใช่
มันใช้ไม่ได้หรอก
เออใช้ไม่ได้หรอก
มันดังอะ
เออยังไงก็ดังลูกเหล็ก
เรียก สตา ครั้งแรกเสือกเงียบ
<laughs>
โอ้ยกะแล้วว่าแม่งดังแน่นอน
เออ
เอ๊ะเสือกเงียบเลย
เงียบเลย
เออเว้ย
เงียบเลยจัดเนาะ
เอาเอาเอาค่อย
โอ้เสียเสียเสียติ้นทำคลิปก็ว่าดังแน่นอน
เอามันก็ต้องว่ากันดังไว้ก่อนแล้ว
เออเนี่ย
นั่นแหละเอาค่อยว่ากันแล้วกัน
<laughs> โอ
มืดแล้วค่ำแล้ว
้ อะไร
ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย
ทุ่มกว่าแล้วครับเดี๋ยวเราจะมานั่งฟังเสียงว่า
ว่าว่าว่าพี่ชายจะลงคลิปก็ได้สามทุ่มหรือว่า ต้องกลับบ้านต้องกลับบ้านไปโหลดโอ้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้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  ใช่ ฮะ ไม่ยังไม่ได้ใส่ท่อโอ้ย
ก็ขอให้มันผ่านมาได้ด้วยดีแล้วกัน
ผ่านผมว่าผ่านยังไงก็ผ่าน
เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงิน
ใช่
การทดสอบอะไรมันก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละ
ใช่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 
มันมันเสีย
ผ่านแน่นอน
ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยมันเสียเงินเสียเวลา
เออ เพราะเป็นเป็นเป็นตามชื่อ
ใช่
ช่างเก่ง <laughs> ช่าง
รู้ว่าแม่แม่แม่ตั้งมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อ่าช่างเก่งอยู่แล้ว
มันเก่ง
ไม่ต้องห่วง
ไม่แม่แม่เขาตั้งชื่อเรื่อง ช่างเก่งเนี่ย
เออ
มันทำลายทุกอย่างตั้งแต่เล็ก
ใช่ไหม
เออ
พอโตมานี่ต้องกอบโกย
มันคลอดออกมาเนี่ยมันดูดนมได้มันก็ดึงจุกนมทิ้งแล้ว ประมาณนั้นแหละ
<laughs> อ๋ออย่างนั้นแหละเป็นเรื่องปกติครับ
ใช่ ชีวิตผมรันทดนะ
โอ
ตอนผมอายุน้อยๆเนี่ย
้ ครับ
ต้องคลานไปชงนมกินเอง พ่อแม่ไม่เคยดูแลหรอก
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาครับ
พ่อก็ทิ้งผมไปขึ้นสวรรค์แล้ว
เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับผมก็ ก็
ถ้ารอดูเอารอดู
อ่ารอดูนะครับผม
รอดูเอา
ผมก็สรุปนะครับรอดูเอานะครับนี่
อ๋อนี่นี่ นี่
ไหนครับ
ก็ ฝากถึง เอฟ ซี เด้อ
ครับผม
รอดูก่อน
รอดูนะครับ
ผมก็ไม่ได้ด่วนตัดสินใจนะว่า
อ่าว่ามันจะดี
มันจะดีหรือไม่ดี
ครับผม
อ่านะ
อ่า
ก็อันเนี้ยที่ผมมาก็คือมาช่วยเด็ก
ครับผม
ช่วยดินด่วน
ครับ
นะ
ครับ
ผมก็ไม่เคยทำรถใหญ่ด้วย
อ่า
เลอะเอาพูดตรงๆเลยผมเพิ่งรู้เนี่ยแม่งมีลูกเหล็ก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อ่ะสรุปครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
คอยติดตามตอนต่อไปครับผม
ครับครับครับ
<laughs>